บ้างคะ
ครับ
แต่เมื่อกี้พูดถึงอเมริกาตัดภาพมาอังกฤษบ้างครับพี่
เออเห็นพูดถึงอเมริกาบ้างอยากไปฝั่งอังกฤษบ้างเป็นยังไงบ้างคะช่วงนี้
ย้ายมาอังกฤษครับพี่เออ
ครับก็
เป็นคนคิดถึงตลอดเลย
คิดถึงนะครับ คิดถึงแล้วก็ดีใจกับน้องด้วยครับที่แบบน้องได้ไปทำตามความฝันได้ไปเจอกับสิ่งแวดล้อมประสบการณ์ใหม่ๆอะไรเงี้ยเพื่อเอามาเติมเต็ม กับงานของตัวเองด้วยครับเขาได้ไปฝึกภาษาเขาได้ไปทำในสิ่งที่เขารักผมดีใจมาก
เห็นบอกตั้งแต่วันไปไม่อยากก็อยากให้ไปเท่าไหร่
ๆก็ไม่ใช่ไม่อยากให้ไปครับผมอยากให้ไปแต่ ถามว่าคิดถึงไหมก็คิดถึงแต่เรา
ทำไม่ได้
น้องมีความฝันของน้องครับผมตัวผมเองก็มีสิ่งที่ผมต้องโฟกัสสิ่งที่ผมต้องทำดังนั้นอะไรที่น้องมีความสุข
อ่า
อะไรที่มันจะเป็น เติมความสดใสให้กับเขาเติมประสบการณ์ใหม่ๆให้กับเขาผมยินดีที่จะสนับสนุนครับ
ต้องคอลคุยกันทุกวันไหมคะ
ก็คุยกันนะครับก็คุยกันแต่โอเคอาจจะไม่จำเป็นต้อง
24 ชั่วโมง
24 ชั่วโมงครับเอาเป็นว่าคิดถึงกันตอนไหนก็
เออ
โทรมาครับ
คิดถึงบ่อยไหมคะ
อะไรนะครับ
คิดถึงบ่อยไหมคะ เอออยาก
แม่น้ำลำคลองเป็นแม่น้ำที่สำคัญมากครับแม่น้ำ
ไม่ใช่ ไม่อยากรู้ว่าคิดถึงบ่อยไหมโทรบ่อยไหมอะไรอย่างเงี้ย
ก็
ทุก5 นาที
ไม่ครับมันก็เราก็ต้องทำงานนะฮะ
เออ
เอาเป็นว่าเวลาที่น้องว่างครับ
เออ
เราว่างก็คุยกันฮะ
เรียกว่าว่างปุ๊บโทรปั๊บ
แต่ว่าเวลามันจะไม่ตรงกันเพราะว่ามันตรงกันข้ามกันก็ต้อง
ใช่ครับ ใช่ใช่ใช่ก็
เหมือนต้องนัดเวลากันด้วย
เราก็จะรู้ครับว่าอ๋อเวลาเนี้ยน้องเขาเรียน ส่วนเวลานี้ผมทำงานอะไรเงี้ยเราก็จะบอกกันก่อนครับ
ค่ะ เห็นน้องเองก็โพสต์บ่นคิดถึงเราเหมือนกัน
ครับก็
เขาก็คิดถึงเราเหมือนกัน
ผมน่ารักเนี่ยฮะ
อ๋อ
ก็เป็นธรรมดาที่เขาจะคิดถึงผมครับ
น่ารักครับ
ครับเพราะว่าผมน่ารักเนี่ย
อ๋อคิดถึงคนน่ารักคิดถึงคนน่ารัก
ครับ
อีกกี่
อ้าวเล่นมุกเองเขินเอง
สัปดาห์อีกกี่สัปดาห์กลับครับเนี่ย
อีกสองครับประมาณครับ
สองสัปดาห์
นับวันรอเลยไหมครับพี่โน่
นับถอยหลังเขาดาวน์ไหมคะ
เออนับวันรอกลับเลยไหมครับ
แล้วมันรอเพราะว่าฝากเขาซื้อแว่นตาว่ายน้ำอะ
เออ
จริงๆ คือว่า มันมีแว่นตาว่ายน้ำอันหนึงที่เอาไว้สำหรับว่ายกลางแจ้งครับที่มันจะทำให้เราเห็นแบบ เห็น
ทัศนียภาพ
ใช่ใช่แล้วเรารู้มาว่าโอเคอันตรายมันอาจจะมาจาก ไม้อาจจะมาจากอะไรเงี้ยผมคิดว่าตัวนี้น่าจะช่วยผมได้ก็เลยบอกแล้วน้องเขาอยู่อังกฤษพอดีก็เลยบอกให้ณิชาช่วยหาแว่นนี้ให้พี่หน่อยขอสองอันอะไรเงี้ย
อ่า อ่า เออ เขาหาเจอไหมคะหาเจอยัง
เขาบอกว่าจะไปหาดูครับตอนนี้ยังไม่เจอครับ
เออถ้าเกิดมีก็เหมือนกับว่ามีณิชาลงไปในน้ำด้วย
ไม่ฮะให้เขาอยู่บนบกดีแล้วครับ <laughs> ครับผมอันตรายฮะ
เออ เออ
ก็ถ้าวันนั้นไม่มีงานก็อยากจะไปรับนะครับ
อืมแต่คนลุ้นไงเพราะว่าตอนส่งหวานแล้วตอนรับจะหวานขนาดไหน
เออรับกลับบ้านอย่างเงี้ยครับ
ธรรมดาครับ
เออ
ไปเรื่อยๆครับธรรมชาติครับ
แต่รู้สึกสดใสขึ้นนะพี่โน่
อะไรนะครับ
เรื่องความรักสดใสขึ้น
ครับผมก็จริงๆแล้ว ก็ต้องขอบคุณณิชาครับเพราะว่า ถ้าเราไม่เข้าใจกัน เราก็คงไม่มีแรง ไปทำเพื่อคนอื่น ครับก็ต้องขอบคุณณิชาที่แบบเข้าใจแล้วก็เสียสละด้วยนะ เราไม่ค่อยมีเวลาที่จะได้พาเขาไปไหนมาไหนไม่ได้พาไปเที่ยวเลยเพราะว่าเราก็ ทำหลายอย่างแล้วยังต้องมาซ้อมว่ายน้ำอีก
อ่า
ก็ขอบคุณมากได้ยินว่า มีณิชามี น้องแนทมีนักแสดงอีกหลายๆคนที่จะไปช่วยร
รำถวาย
ำถวายองค์พ่อพญานาคในวันนั้นผมก็คิดว่ามันน่าจะเป็นภาพที่สวยงามนะครับก็อยากเชิญชวนฮะเชิญชวนชาวนครพนมชาวไทยทุกคนครับไปให้กำลังใจกันเยอะๆครับผม
กับณิชากี่ปีแล้วคะ
ไม่ได้นับเลยฮะ ก็มันไม่ได้เริ่มมาจากการแบบ จีบกันนะฮะมันค่อยๆพัฒนากันมาเรื่อยๆอะไรเงี้ย
จีบตอนไหนคะ
งงเลย
ตัวผม ครั้งนี้ค่อนข้างแปลกอะครับพี่มันไม่เหมือนกับที่ผ่านมาที่ผมเคยมีแฟน ของณิชาแบบ มันค่อยๆเป็นค่อยๆไปครับ
เอออะไรคนรู้ว่าเรียกแฟนหรือยัง
อะไรนะครับ
เรียกแฟนได้หรือยังคะ
เรียกแฟนได้หรือยังคะ
เลย
มันไม่สำคัญหรอกครับไม่สำคัญหรอกครับแต่ถ้ามันสำคัญสำหรับณิชาเมื่อไหร่ผมยินดีเป็นอะไรก็ได้ฮะ
เออ
เออ
แต่ตอนนี้ผมคิดว่า
แล้วโตโน่เป็นอะไรตอนนี้เป็นอะไร
อะไรนะฮะ
ตอนนี้เป็นอะไรคะ
วันที่22ตุลานะครับเป็นวันที่เราจะ ว่ายน้ำข้ามจากฝั่งไทยไปฝั่งลาวนะครับแล้วก็
เออ
ฝั่งลาวอ๋อซ้อมว่ายน้ำแล้วโดนแดดฮะครับผม
เออ
ครับผมว่าพอแล้วละมั้งครับวันนี้ครับ ข้อมูลน่าจะครบถ้วนแล้ว
ตกลงเรียกตกลงเรียกว่าอะไรเรียกว่าอะไรเรียกว่าอะไรความสัมพันธ์ครั้งนี้
อะไรนะครับ One Man and the River นะครับหนึ่งคนว่ายหลายคนให้ เรียกอันนี้คือชื่อโครงการเมื่อก่อนเรียกว่า One Man and the Sea ใช่ไหมครับอันนี้เราเปลี่ยนจาก the Sea เป็น the River
นะแต่
เออ เออณิชาบอกอย่างเงี้ยค่ะ
เออเขาบอกเรียก
ก็เปลี่ยนนะครับเปลี่ยนจากหนึ่งคนไหว้หลายคนช่วยเป็นหนึ่งคนไหว้หลายคนให้
เรา
นี่แหละเราก็เปลี่ยนเป็นอย่างนี้ครับผมก็
ก็ไม่ติดใช่ไหมพี่โน่
อ่ะแล้วติด
อะไรนะฮะ
เขาบอกเขาไม่ติดเราก็ไม่ติดใช่ไหม
ไหมถ้าเกิดคนเรียกแฟน
เราก็ไม่ติดเหมือนกัน
เรียกแฟนติดไหมคะ
ไม่ติดผมเชื่อว่ากระแสน้ำมันน่าจะช่วยทำให้เราผ่านมันไปได้ผมเชื่อว่าความตั้งใจดีนะครับสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะคุ้มครองผม
เออ เออ
นะครับดังนั้นผมไม่ติดอะไรทั้งนั้นนะครับผมพร้อมที่จะไหว้ผมพร้อมที่จะ ลงไปทำในสิ่งที่เราตั้งใจครับ
แล้วณิชาเป็นแฟนไหมคะ
ณิชาน่าจะมาร่วมงานด้วยในวันที่22ผมไม่เคยสัมภาษณ์เหนื่อยขนาดนี้มาก่อน
พร้อม
ครับผม
ที่จะรักด้วยไหมคะ
ฝากฮาวายนัสด้วยนะครับก็เป็น
เออ
พี่โน่พร้อมที่จะรักด้วยไหมคะรักแม่น้ำรักลำคลองรักพร้อมที่จะรักไหมคะแม่น้ำลำคลองณิชาด้วยพร้อมที่จะรัก
รองเท้าที่สวยงาม อะไรนะครับ โอ้ผมรักทุกอย่างอยู่แล้วนะครับที่เป็น ผมอยากให้โลกมันดีขึ้นครับอยากให้โลกมันสวยงาม ครับแล้วณิชาก็เป็นสิ่งหนึ่งที่ทำให้โลกใบนี้มันสวยงาม
เออ
แค่นี้แหละ
โอเคค่ะ
แค่นี้แหละ
ครับผม ฝากด้วยนะครับ One Man and River ครับ ขอบคุณนะพี่ๆทุกคนครับ
แต่คนเป็นห่วงเยอะจริงๆนะเพราะว่า
พี่ไปเชียร์นะพี่ฝากด้วยนะครับ
ครับผมครับหนึ่งแล้วความ
พี่ๆครับผมแบบงานเนี้ยเราไม่ได้มีแบบสปอนเซอร์อะไรครับมันเป็นการทำเพื่อโรงพยาบาลจริงๆผมไม่มีเงินจ้าง
เตอร์
PR อะไรเงี้ยนะฮะถ้าพี่ๆแบบช่วยเมตตาผมหน่อยนะช่วยแบบ
ลงข่าวเต็มที่
กระจายข่าวหน่อยนะครับ
ได้ค่ะเดี๋ยวไปเลยค่ะ22 ตุลา